นี่สิหุงนวด หุงนวดไว้จะทายามหนาว ปากแตกผิวแห้ง อันนี้ขี้ผึ้ง ผึ้งแท้ ผึ้งเพิ่นหามาจากป่า เพิ่นมาเลี้ยงไว้ เฮาก็มาใส่ขัน ขันที่เฮาเอารองน้ำ เพราะว่ามีน้ำบักพร้าวอยู่ในนี่ เฮามารองน้ำร้อนในกระทะ แล้วก็ให้มันเปื่อย เปื่อยเป็นน้ำ เป็นเนื้อเดียวกันกับขี้ผึ้งกับน้ำบักพร้าว ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ต้องคน คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ให้มันเป็นน้ำ ขี้ผึ้งกับน้ำมะพร้าว